อืม อืม โอ้ยข้าวครัวนะครับผม กับเมนูของเราวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแกงหนู ต้มปลา สวัสดีครับสวัสดีครับนาๆทุกทุกท่านนะครับผม นี่ก็อยู่ผมเช่นเคยนะผมเกตซ่าพาตะลุยนะครับผม เดี๋ยวออกเลาะยิงไปช่อนนะครับผมนะครับตามคลอง เข้าไปข้างในนี่ครับผมแต่ว่า นี้ ฟ้ายังปิดอยู่นะครับผมคอมีพอมีลมลมพอมี แต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวรอทางเผือกมาจากสุพรรณก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็เลาะออกฝั่งนู้นครับผมเดี๋ยวเราเลาะยิงแถวนี้ไปก่อน รอพวกนาเขามาครับผมไป ติดตามรับชมครับวันนี้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่า หรือจะเจอปลาอะไรบ้างครับผมจะหมาหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ครับผมไป หมาก็หายิงยากนะครับผมโอ้โห ที่ออกมาก็ไม่เจอไม่เจอก็ไม่มีคลิปลงครับผม พอออกมา ไม่เจอตัวก็ไม่ได้ลงคลิปนะ ไปครับผมไปติดตามชมกันไม่เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลานะครับผมไป ไปครับผมเดี๋ยวเจอกัน ไอ้ แจ๋ว มาครับผมเรามา ขึ้นต้นนี้ดูก่อนนะต้นที่เราเคยมาขึ้นนะผมที่ยิง ปลานิลกับปลาสะโดปองนะเมื่อกี้ขึ้นมาตัวเริ่มเดี๋ยวตรงนี้ ใหญ่ เราเจอเรามันลงนะใหญ่เลยที่ใหญ่ ช่อนครับผมไซส์โลกว่าเลยเมื่อกี้ นี่ครับ ลงไว ไม่ทันตั้งตัวครับผม อืม เรียบร้อยผม โดนครับ โดนโดน พันแล้ว ดู พันแล้ว นี่นะ ไปผมเดี๋ยวเจอข้างล่างนะผมเดี๋ยวไปปลาข้างล่าง พันแล้วไปผมเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะผมเดี๋ยว เจอข้างล่างผม เดี๋ยวลงต้นไม้ก่อน นี่ดูโดนอะไรเนี่ย โอ้ยยิงทะลุไปตาล ไปตาล อ๋อมันพันแล้วไปตาล หลุดไปเนี่ย หลุดแล้ว หลุดแล้วครับผมเดี๋ยว หันเชือก เดี๋ยวยืมเรือเขาเอาเนี่ย เขาป่า เอา ไปถึงยืมเรือเขา เอาปลามา ยืมเรือลงมาเอาปลาหน่อยนะครับ <laughs> ทาสีใหม่เหรอ นะครับผม ดูครับผมสายสวยๆอยู่ โอ้เห็นดีอยู่ อยู่ เดี๋ยวผม เดี๋ยวโด โดไซโลนะ เกือบโลไม่ได้โลครับเกือบโลครับผม ตัวแรกครับ ไปโยนไปบนก่อนแต่ก็เหลือไปเก็บ มาครับผม แต้มแรกก็มาแล้วนะยิงปลามันขึ้นจิบนะผมเนี่ยตรงนี้นะ ข้างหลักขึ้นหลายตัวเมื่อกี้ขึ้น ตอนขึ้นต้นไม้มานะครับขึ้นหลายตัวอยู่จิบมีช่อนใหญ่จิบอยู่สองตัวในตะโด มีตะโดเนี้ยใหญ่แล้วมีเล็กไอ้จิบหลายตัวอยู่ ยิงไปก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงครับผมแต่ถ้า ตรงนี้ไม่จิบแล้วหรือมันไวหรือว่ามันยิงไม่ทันแล้วไงเดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในรอไปเรื่อยครับรอนะยันเสร็จภารกิจด้วยแล้วรอนะเผื่อมาจากสุพรรณด้วยครับผม เดี๋ยวเราลาแต้มก่อนผมไป เรานั่งเฝ้าดูอีกสักสิบนาทียี่สิบนาทีครับผมถ้าไม่จิบเราก็ไปเราต้องย้ายครับผมยีมันตื่นด้วยแล้วก็เอาเรือเขา ยืมเรือน้าเขามาเอาด้วยครับผมไปแต่ชมกันต่อ เผื่อจะเผื่อเจออีกนะครับผมถ้าไม่เจอก็ไปครับผมเนี่ยบรรยากาศครับผม น้ำมันขึ้นวันนี้น้ำใสผมวานวานผมวนมาแล้วน้ำไม่ค่อยใสนี่น้ำใสครับผม ไปครับผม ลงละ ลงมาคาอยู่เลย ข้าม เนี่ย ข้ามไปเยอะ มาครับผม นี่ก็เข้ามาใหม่หลังปั๊มนะผมดู อากาศนี่เข้าไปนู่นแล้ว ลมแรงไปหน่อยวันนี้ครับผม มีลมแต่น้ำมันสวยนะน้ำเริ่มสวยแล้ว มาครับผมไปติดตามชมกันต่อไปเจอตัว อ๋อแล้วเผื่อยังเราออกมาครับผม ไป นี่อีกหมายนึงนะหมายในตำนานครับผมก็เคยมีตัวเยอะนะแต่ช่วงนี้มันเงียบๆไป รอดูนี่เจอตัวหรือเปล่านะผมแต่ลมแรงนะ ถ้าไม่เจอตัวไงก็ย้ายเดี๋ยวเราก็ออกมาพร้อมๆกันครับว่าจะไปไหนกันนะครับผมไป ไปครับผม ครับผม นี่ก็หมายในตำนานหมายนึงนะ ขึ้นถึง แต่ลมแรงไว้หน่อยนะวันนี้ แต่น้ำก็สวยอยู่นะ ครับผมนี่เราก็อยู่กันสามคนแล้วครับผมนายยันนะเพื่อนนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวรอน้าน้อยครับนู้นเดี๋ยวเราวนไปดูคลองเดิมครับ ไป ตามรับชมกัน นี่ ดูน้ำ เราก็ย้ายมาถึงหมายนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเฝ้าตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วหนุ่มก็ตามมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่ามีตัวหรือเปล่านะครับผมไปตามรับชมกัน ข้าม ช่อนไง นี่ก็ใหญ่อยู่นะ เปิดครึ่งโลได้ขึ้นมา ตัวดำเลย ไปไหนแล้ว นู่นช่อนใหญ่นู่น กูข้าม ข้ามไหม เฮีย สัตว์ น้าข้ามได้ไงวะ ฮะ ยิงอะไรวะเนี่ย ช่อนใหญ่เว้ย น้อยเล่นในช่อนใหญ่เขาแล้วนะ น้อยเล่นในช่อนใหญ่เขาแล้ว ลูกมันนินนะ ทางนู้นเล่น ช่อนใหญ่ก็แล้ว โดนแล้วนะฮะ หืม โดนป่ะ หืม ปลาอะไร ใหญ่ไหม โตโตดิ ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ หืม อืม
มาครับผมเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้สักพักนึงไม่เจอเดี๋ยวก็ไปรวมตัวกันแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดู ปลาน้อยๆนะครับว่าโตหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมไป
เพื่อโชว์ปลาหน่อย เพื่อ <laughs> มาครับผมนี่ดูปลาช่อนน้อยๆครับผม มาเลยวันนี้ไม่ได้แตะได้กี่ตัวเนี่ย
สามตัววันนี้สองตัว
โอ้ได้สามแต้มไหมเนี่ย
นะดูนิ้วเลยนะดูนิ้ว
อุ้ยมันใหญ่อยู่
โคตรโคตรบาปเลย
เกือบโลครับผม
นี่นี่น้องดูน้องน้องผลงานน้องใหม่
ไอ้สามแต้มครับผมดำ นี่ปลาน้ำเผือกครับผม
แต่เพิ่งเอามาใหม่ดิ
ได้มัน
เกตเอามาดิ ใหญ่แท้
ใหญ่มาก ผมได้มาแต้มเดียวครับผมได้เช้ามาแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเลย มาครับผม
อืม
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมเกตซ่าพาลุยกับทีมงานนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ผมรอนะ ผมหยุดงานรอเนี่ย
ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผมว่าจะไปทำอะไรกันต่อครับผมไป
แต้มเดียวไปก่อนครับผม
ชมต่อเลยครับผม
นี่ครับผมที่เรายิงมานะ เราก็มาทำ ทำเป็นกับข้าวหรือกับแก้ม
แก้มครับ
<laughs> ชุ่มคอ ข้างบนก็มีอีกนะครับผมแกงหนูครับผมโอ้โหสับกันใหญ่เลยปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊ก นายได้ยินอยู่นะ โอ้ยิงเขาลงกลางตัวเนี่ย
ที่ดูตัวใหญ่อะหัวเลยอะเข้าหัว
หืม
ตัวใหญ่เข้าหัวพี่
เขาหัวเลยไง
เข้าหัวไอ้ตัวนู้นอะ
สุดยอด
ตอนแรกใส่มาร่วมกันนึกว่าจะกัดหัวไอ้โดขาดเลยนะ
ใส่ปะเนี่ย นะครับเราก็ ทำปลาเสร็จแล้วนะ
ใครดิ้น
อันนี้ไป ใส่ไหม ปลามันยังไม่มีขาวด้วยครัวครับผม กับเมนูของเราวันนี้นะครับผมต้มปลาสะโดที่เรายิงมานะครับผมแล้วก็ โหแกงหนูนี่ครัวรัวเลยไง
ที่เราตีมาครับ
ฮะ
หนูที่เราตีมา
<laughs> หนูที่เราตีเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราไปเจอไปยิงปลาเจอลูกเกี่ยวเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคครับผมไป ไปดูตอนจะเสร็จอีกทีนึงว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ดูเดี๋ยวดูให้ดูเชฟหนุ่มก่อน เชฟหนุ่มกระทะเหล็ก
หอมแล้วพี่หอมแล้วอ้าวมีใส่ไปแล้วเหรอใส่แล้วพี่
นี่เดี๋ยววางมาถังบนถังแกงก็ได้ เดี๋ยวผมแกงหนู แกงหนูหอมๆ อืมแจ่วเลยแกงหนู ต้องเล่าแล้วล่ะดูแล้วไป รอต้มปลาอย่างครับผม เดี๋ยวผม
ผมก็เจอไซส์เงี้ยตัวไม่ทัน น้ำปลาเพิ่มนิดไหม
หืมอร่อยว่ะนะ สุกยัง
สุกนี่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เนื้อกำลังหวาน แต่ไปว่านไง
เดี๋ยวผมแกงหนู ต้มปลาโดครับที่เรายิงมาครับผม วันนี้ก็พอได้ครับผม นี่ครับมือปืนเรานั่งเล่นเกมกันแล้ว ไปครับผมคลิปนี้ก็ลาจริงนะครับผมไปไปก่อนครับผม ขอตัวกินก่อนชุ่มคอคอแห้ง
บัดดีอะ
เตี๋ยไปครับผมสวัสดีครับผม แก้ว